ไฟไหม้
เขากำลังออกจากสำนักงานเขาต้องพี่นาขั้นเอ้ามันอยู่แยกบ้านเขาพี่นา เขาออกมาแล้ว บอกดับเพลิงบอกออกต่อจะโทรหาใครก็ได้
ไฟไหม้ไฟไหม้
กันไว้เขาว่าน่ะ
ไฟไหม้อ่ะนู่น ไฟไหม้ Jesus เสียวระเบิดจังเลย ถอยไกลๆถอยไกลๆ
ผู้ใดเข้าเวรบอกพ่อ
ถังถัง
ผู้ใดเข้าเวรโทรหาดับเพลิงมาบ้านที่ตั้งแด
วุ่นวายวุ่นวายไปแล้ว ถังถังถังพอพอพอ วันนี้วันนี้วันนี้มา วันนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามา ถังถังไม่ต้องไปห่าวเขามานี่มานี่มานี่ ไฟไหม้ไม่รู้ไงฮะ ไป โอ้ ไฟไหม้นู่น ถังถังมานี่มานี่ หมาเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไฟไหม้อยู่ตรงนู้น ไฟไหม้ตรงนู้น นู่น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 ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านฉันอู้ช็อตแล้วมาให้ไปละ พ่อพ่อกลับมาพ่อ พ่อกลับมา โอ้ตัวเองไปได้แล้วยังจะออก ออกมาได้แล้วยังจะเข้าไปอยู่ บัดดีโอ้ เออ แล้วอีกัวน่าอยู่ในบ้านยิบหาย ยังไม่ได้ขนมาเลย อีกัวน่าหายแน่ๆถัง
ไม่เป็นไรหรอก
พี่วิ่งกลับออกมาไม่ทัน
พี่โตอยู่ห้องไหนห้องหนึ่ง
ข้างในเนี่ยพี่วิ่งออกมา
ไม่ห้องเรียนนะ
ห้องสี่ ไอ้บ้านี่ฉลาดออกมาก่อนเพื่อนเขาเลยไอเนี่ย
ใครเห็นก่อน
มันเนี่ยเห่า ไม่เห่าไม่ไม่รู้ เนี่ยไอเนี่ยมันเห่าไม่งั้นไม่รู้เลย อืม ช็อตอีกแล้ว ตาย
หมาลูกก่อนคนหมาเห่า
<laughs> หมามันเห่าก่อน
เป็นยัง เขาออกจากสำนักงานแล้วมันอ่าสวิกมันอยู่แยกบ้านเขาพี่นะ เขาต้องมาตามคันเอา
ไฟไหม้ไฟไหม้
เขากำลังออกจากสำนักงานมา
ไฟไหม้โอ้
มันบ่ใหม่แห้ง
นั่นช็อตแล้วโอ้ยมันไหม้สายจะขาดแล้ว ดูก็รู้แล้วไปละกู
ที่ระเบิด แต่ว่าเอิ้นดับเพลิงมาสแปะไว้
ไปแล้ว มึงไอ้มนมันไล่ไป
มีไฟแรงได้รถตู้
ไล่เต็มรถตู้น่ะ
พ่อห่วงรถ
ต้องเอารถออกมาแล้วมาที่แรก เพิ่มหาบ่มีไผอันอยู่กันพักกันอยู่ในห้อง
มองจะรถอัน เงินเอาออกมาแล้วบอกเงินอ่ะ
อีกัวน่าสองพันห้าฉันยังอยู่ในนั้นอยู่เลย อีกัวน่าสองพันห้ายังอยู่ในนั้นเลย สองพันห้า สองพันห้ากับเจ็ดร้อย เขามาดับแล้วดับแล้ว เย่
เอามันจะอยู่จังไหนก็หาว่าเห็นกับว่าจอดเบิ่งมึงย่านี่บ่แม่นบักแป้งแหม บ่ทางเรื่อยนะ
อ๋อบอก
เราเมื่อเอาบ้าน
โอ้เมื่ออยู่บ้านมา
เอารถมันอีกอันนี้
เออ
ให้ผู้ใดผู้บ้าน
ไฟดับแล้ว ไฟดับแล้ว หลังจากไฟไม่เสร็จ หลังจากไฟไม่เสร็จสัตว์เลี้ยงก็ยังอยู่ครบ
มันมี
ไม่เอา
สัตว์มันเลยของมันปี โอ้ยยังได้ซื้อไปจากทางอยู่เด้อ ที่นี้
แม่จะหาซื้ออันนี้ดับไฟ
แม่น
ยังมีปิ๊บปิ๊บอยู่มีปิ๊บปิ๊บอยู่ เออยังมีอยู่นะ มันช็อต โอ้ยนี่เชื้อเพลิงชั้นดีเลยเนี่ยไม้ ไม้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 หมดเลย นี่นี่นี่ก็ไม้ไม้หมดเลย เนี่ยไม้ ไม้ แมงเม่าเต็มบ้านเลยไฟไหม้มาเลยตอนนี้เนี่ย อ่ะ